สวัสดียามเช้าค่ะคุณผู้ชมเช้านี้นะคะน้องอเล็กก็คือเก่าเนาะมาฝากท้องที่แมคโดนัลด์เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เหมือนว่าเพิ่นจะฮิตเป็นพักๆนะคะช่วงนี้จะฮิตกินร้านนี้เนาะแต่ก่อนหน้านี้เพิ่นก็จะฮิตกินบุฟเฟ่ที่ร้านอาหารเอเชียนะคะ มื้อนี้ก็คือเก่านะคะ อากาศก็ร้อนนะคะ ประมาณ30กว่าองศาเนาะ แล้วก็ป๊าป๊าก็ทำงานครึ่งวันเหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยว กลับบ้านไปนะคะแม่จ๋ากับอเล็กก็คงต้องแบบว่า เข้าสวนนะคะ เล่นอยู่ที่บ้านนู่นนี่นั่นกันไป และเฮ็ดกิจกรรมยามว่างกันไปนะคะ แต่ว่าก่อนจะเข้าบ้านนะคะ น่าจะไปซื้อของชอปปิงเข้าบ้านกันก่อนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนว่าน้องอเล็กเพิ่นอยากเล่นน้ำนะคะ อยากไปว่ายน้ำแต่ว่าป๊าป๊าก็ติดเฮ็ดงานอยู่เนาะ เดี๋ยวเราอาจจะแวะไปหาซื้อ สระว่ายน้ำน้อยๆนะคะ ไปให้เพิ่นเปิดน้ำให้เพิ่นเล่นอยู่บ้านนะคะก็เดี๋ยวกินอาหารตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปชอปปิงกันก่อนเข้าบ้านนะคะ
Muss eine Badehose anziehen.
วางเลยหนูวางเลยไม่ต้องฉีดอย่างนั้นวาง วันนี้แดดร้อนมากๆ หลังจากกินโดนัทแล้วรับจากโรงเรียนแล้วไปกินโดนัทนะคะ เพิ่นก็แบบว่าร้อนเนาะก็เลยไปซื้อที่เล่นน้ำมาให้เพิ่น แล้วก็นี่ <laughs> แม่จ๋ากางร่มให้ผักเพราะว่าแม่จ๋าเพิ่งปลูกขึ้นช่ายนะคะย่านแดดเผาตายนะคะแม่จ๋าก็เลยเอาร่มมากางให้เขาก่อนเนาะมื้อนี้แดดแห้งมากๆนะคะ มื้อนี้ป๊าป๊าก็เฮ็ดงานครึ่งมื้อคือเก่าเดี๋ยวแม่จ๋าไปหากางเกงหาเสื้อมาเปลี่ยนให้ เล่นไปเล่นมาก็หนาว <laughs> แม่จ๋าไปอัน เอาห่มออกกางให้น้องอเล็กทั้งร้อนทั้งหนาวแล้วก็เอาผ้าเต็นท์มาปูผัก มาปกแดดให้ผัก ฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับผู้ชม
หนูทำอะไรวันนี้
Go to go swimming.
swimming โอเค ก็ประมาณนี้แหละนะคะ ในวันที่แดดจัดนะคะ ตอนนี้ป๊าป๊าก็ทำงานนะคะ ป๊าป๊าทำงานอยู่บนห้องทำงานแม่จ๋ากับพาน้องอเล็กมาเล่นเนาะ จะได้ไม่กวนป๊าป๊านะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าแบบอยู่บนข้างบนนะคะร้อน แต่ว่าถ้าลงน้ำก็คือแบบหนาว น้ำเปิดจากก๊อกก็คือหนาวมากๆนะคะ
เอาบ่
อันนี้ที่เป็นลูกดำๆเนาะแม่จ๋าไปได้มาใหม่นะคะ เขาจะใส่พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ เป็นหลอดไฟเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งค่ำคืนนี้นะคะ ว่าเขาจะสวยไหมนะคะ โอเคเปล่า
นี่ทัด
น้ำอุ่นพอดีเลย ไม่ได้เย็นมาก เล่นอยู่ตรงนั้นแหละ วันนี้มาม่าไม่อยากเล่น หนาวหนาว หนาวบอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
พัด
ไม่หนาวมากหรือยังไง
มันหนาวมาก
หนาวมากไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่หนาวมาก อือหือ เล่นอยู่ตรงนี้เด้อเดี๋ยวมาม่าไปปลูก ดอกไม้ต่อ นุ่นที่แม่จ๋าคุ้มผ้าไว้แม่จ๋าปลูกพริก ถอนออกจากตรงนี้เอาไปปลูกตรงนั้นแล้วก็คุ้มผ้าไว้นะคะ เพราะว่าแดดร้อนจัดแล้วก็ แม่จ๋าปลูกอีหยังต่างๆบ่ทันได้เสร็จนะคะ พักเมื่อยก่อนเดี๋ยวแม่จ๋าจะไปปลูกดอกไม้อยู่ทางข้างบ้านทางโน้นนะคะ เดี๋ยวให้น้องเล็กเพิ่นเล่นรออยู่นี่แหละ <laughs> บอกว่าอยากกินป๊อปคอร์นมาม่าไปทำป๊อปคอร์นให้ไปเห็นถั่วก็อยากกินถั่ว ถั่วนี่นะคะนี่ ถั่วมันสมองนี่แหละที่แม่จ๋าว่าละกะเขาลนละกะมาเกิดอยู่ในสวนของเขาเพราะว่าเพื่อนบ้านเขามีนะคะต้นบักยางใหญ่เลย นี่ ระวังร้อนนะลูกเย็นยังป๊อปคอร์น
อืม
เวฟในไมโครเวฟ3 นาทีนะคะ เขาก็จะมีเป็นเม็ดข้าวโพดมาแบบนี้แหละเขาก็เวฟทั้งห่อนี่แหละแล้วก็เขาก็จะพองออก อร่อย กินร้อนๆหอมมาก คิดถึงเมืองไทยสมัยตะกี้ไปเบิ่งหนังโรงเนาะ หนังอยู่ในโรงกินป๊อปคอร์นหอมหอมหอม ลองหนีบมือเนาะ สวัสดีครับคุณผู้ชมยังหนู
No.
ทำไม
I want to eat.
สวัสดีครับก่อน สบายดีไหมครับ
สวัสดีไหมครับ
อือหือ FC สบายดีไหมครับ
FC สวัสดีไหมครับ
อือหืออเล็กสบายดีครับ วันนี้หนูไปโรงเรียนยัง ไปโรงเรียนกลับมายัง
Yes, but no,
What?
not now.
Not now. ไปโดดลงน้ำอีกไปนุ่นไป สระน้ำนุ่นไป
นี่มันตัวใหญ่
ตัวใหญ่อยู่ไหนล่ะลูกใบไม้เฉยๆอยู่ในนั้นน่ะก็เก็บออกวะ
นุ่ม
ฮะ
Wasser boom now go away.
Where?
Go. Hier Wasser.
อันนี้เป็น ไฮเดรนเยียนะคะ แม่จ๋า ตัดกิ่งเขามาลองทดลองชำเบิงเนาะ ซึ่งเขาก็ติดให้ทุกกิ่งนะคะ อันนี้ก็หลายกิ่งอยู่นะแม่จ๋าใส่ไปคือแบบมันมีตัวหยังบ่รู้ล่ะ เขามาชอบมาเคลียร์ แต่ว่าตัวนี้ก็แตกยอดแล้วนะคะนี่บ่ตายนะคะ ผลปรากฏว่า ติดทุกกิ่งนะคะ ที่แม่จ๋าตัดมาชำเนาะไฮเดรนเยียก็คือ ตัวอะไรลูก ตัวจิ้งจก จิ้งจก จิ้งจกจิ้งจกจิ้งจก นี่จิ้งจกจิ้งจก จิ้งจกอยากว่ายน้ำเหรอ โอ้ไปแล้ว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 
จะกินน้ำหมด
โอ้เขาหิวน้ำเขามากินน้ำ เอากินน้ำแล้วก็ไป ไปแล้ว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 เอาไปแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้วเขากินน้ำอิ่มเขาก็ไปแล้ว เขาติดแล้วเขาต้อง คือแบบเขาติดแล้วคือจังไหนต้องเปลี่ยนกระถาง เอาลงกระถางหรือว่าเอาลงดินปลูกเลยหรือจังไหนคะนี่ ผู้ใดเคยเฮ็ดกะ ลองแบ่งปันคอมเมนต์บอกแม่จ๋าหน่อยเด้อค่ะ แม่จ๋าบ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดจังไหนต่อหรือจะเอาไว้จังซี่ไปก่อน หรือว่าเราจะย้ายลงไปปลูกในกระถางบำรุงเขาหรือว่าเอาลงดินเลยซ้ำแดดเขาร้อน ให้เขาได้แข็งแรงก่อนหิมะจะมาเขาจะบ่ได้ตายเนาะแล้วก็ พอหิมะละลายเขาก็จะได้รอดเนาะ หรือจังไหนประมาณนี้บ่นะคะ ผู้ใดเคยเฮ็ดกะคอมเมนต์นะคะแบ่งปันสู่แม่จ๋าฟังหน่อยเด้อ เดี๋ยวแม่จ๋าจะได้ลองเฮ็ดตามมึงนะคะอันนี้แม่จ๋าช่ำบ่โดนนะคะ
มาม่า
อะไรลูก
เอาจะมันปาก
ช่ำไปได้ประมาณสัก2 อาทิตย์เขาก็ติดให้นะคะแตกยอดแตกหยังขึ้นมานะคะ เป็นการช่ำที่แบบง่ายมากๆเนาะแต่ว่าเขาเจ้าก็ขายแพงๆนะคะ ตามที่แม่จ๋าเคยพาเบิ่งในร้านต้นไม้แหละเขาเจ้าขายแพงนะคะไฮเดรนเยียนะคะ อันนี้ก็เป็นไฮเดรนเยียเนาะที่แม่จ๋าปักชำนะคะแม่จ๋ากะมาตัดเอาจากกิ่งแถวนี้แหละ ตอนที่เขาแตกยอดมาใหม่ๆตอน เริ่มเศร้าหนาวเนาะแม่จ๋าก็มาตัดออกแล้วก็เอาไปทดลองปักชำเบิ่ง ซึ่งแม่จ๋าก็บ่เคยเฮ็ดดอกแม่จ๋าก็เพิ่งเคยเฮ็ดเนาะก่อนนี้ ปีที่2แล้วก่อนนี้ได้ปีหนึ่ง ก่อนนี้เพิ่งแต่ปลูกนะคะ เขาก็จะเริ่มเฉาแน่ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวเขาก็ฟื้นนะคะ ที่นี่ จริงๆอ่ะเขาก่อใหญ่มากๆที่แม่จ๋าปลูกใกล้กันแม่จ๋าคิดว่าเขาจะตายนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาบ่ตายเนาะนั่นแหละ ก็เดี๋ยว ดอกเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แม่จ๋าฮู้วิธีปักชำแล้วเดี๋ยว ปีหน้านะคะแม่จ๋าจะปักชำอีกนะคะ แล้วก็คาดว่าปีต่อๆไปแม่จ๋าจะมีไฮเดรนเยียเพิ่มขึ้นทุกๆปีนะคะแล้วก็ต่อไปเราก็จะบ่ต้องซื้อไม้ดอกบ่อยๆนะคะบ่ต้องซื้อไม้ดอกมาปลูกบ่อยๆเนาะ เพราะว่าไม้ดอกอันนี้นะคะไฮเดรนเยียเขาจะกลับมาทุกๆปีนะคะ นี่เนาะ ประมาณนี้เนาะ แล้วอันนี้นะคะคือ ที่เขาอยู่ในกระถางนะคะแม่จ๋ามาลงปลูกแล้ว กุหลาบ แล้วก็อันนี้ต่างๆนะคะแม่จ๋าปลูกแล้วเนาะ จริงๆแม่จ๋าอยากปลูกแถวนี้แต่ว่าป๊าป๊าบ่ให้นะคะ นี่ แต่ว่าเดี๋ยวแม่จ๋าจะปลูกบางอย่าง เนี่ย แม่จ๋าคิดว่าจะเอาไม้ที่เป็นหัวนะคะ มาปลูกแซมตรงนี้ เพราะว่าหลังจากที่หิมะละลายเขาก็จะได้เริ่มกลับมาใหม่นะคะ เป็นหัวไม้ดอกที่แม่จ๋าขุดออกจากแปลงเนาะ รื้อออกจากแปลงแถวนี้นะคะนี่ แล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะมาแซมในป่าหญ้า แล้วก็ ถ้าเบิ่งว่าปีหน้าเขาจะเป็นดอกให้เฮาบ่เนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ แม่จ๋าจะขุดเป็นหลุมเป็นหลุมแบบนี้เนาะ พอได้หยอดหัวไม้ดอกลงไปนะคะหลุมละ 2-3 หัวก็ว่ากันไปเนาะแล้วก็จะกลบไว้เนาะแล้วก็ที่หญ้าเขาก็จะเกิด แต่ว่าเวลาหน้าดอกไม้หลังจากหิมะละลายเขาก็จะเกิดเนาะนั่นล่ะแต่แม่จ๋าบ่ฮู้ว่าดอกหยังเป็นดอกหยังเนาะก็เดี๋ยวเวลาเขาดอกนู่นแหละเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ